เมื่อท่านกำหนด Proficiency Level เนี่ยนะครับในทางปฏิบัติขอให้ท่านหารือกันให้ดี คุยกันให้ดี ในองค์กรควรต้องมี Proficiency Level ชุดเดียว ชุดเดียว นะครับ Proficiency Level ชุดเดียว และขอร้องอย่าเขียน Proficiency Level แบบนี้ ที่ระดับ 2 ทำงานมีข้อผิดพลาดเป็นระยะ ขอร้องอย่าเขียนแบบนี้ เขียนแบบนี้ฆ่ากันเลยดีกว่า โดยมีข้อผิดพลาดอยู่บ้าง คำว่าเป็นระยะเนี่ยแปลว่าพี่ต้องการให้ผมผิดเป็นระยะใช่ไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะเข้าใจอีก แล้วก็ขอร้องอย่าเขียนแบบนี้นะ อย่าเขียนแบบแปลไทยเป็นไทย บางองค์กรเขียนแบบนี้ ที่ระดับ 3 ปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐาน ขอร้องนะ อย่าเขียนแบบนี้ มาตรฐานน่ะเท่ากันไหมท่านกับผมอะ บอกมาเลยว่าที่ว่ามาตรฐานหมายถึงอะไร ทำงานได้ครบถ้วนตาม work instruction แปลว่าได้มาตรฐานเขียนแบบนั้น อย่าไปเขียนว่าตามมาตรฐาน นะครับมาตรฐานเราไม่เท่ากันจริงๆหรอก โอเคไหมครับ เอาให้ชัดเลย อย่างเงี้ย ดู work in แล้วทำงานได้ แปลว่าได้ระดับ 2 ทำได้ตาม work in ทุกขั้นตอน เอาระดับ 3 ไปเลย สอนคนอื่นแนะนำคนอื่นได้อีก เอาระดับ 4 ไปเลย ขอชัดๆแบบนี้ได้ไหม แต่ขอร้องนะ E 25 50 75 ก็ไม่ต้องไปใส่นะ อันนี้คือตัวเลข ไม่มีนัยยะ พอท่านไปทำ Skill Matrix ต่อไปนะครับ ท่านจะเห็นข้อมูลอีกอันหนึ่งคือข้อมูลเปอร์เซ็นต์กำกับ เขามักจะเขียนแบบนี้ โทษที เขามักจะเขียนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวท่านไปเปิดดูในเอกสารท่านก็จะเห็น เปอร์เซ็นต์ที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงมีความสามารถ 25% อยู่ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่นะครับ มีความสามารถ 50% อยู่ที่ระดับหนึ่งไม่ใช่นะครับ ในความหมายมัน หมายถึงว่าหากท่านต้องการดูผลสัมฤทธิ์ของงาน หากท่านต้องการดูความสามารถในการปฏิบัตินะครับ เขาจะมีความสามารถในการปฏิบัติที่วัดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ตั้งแต่ 25.01 ถึง 50.00% ถ้าวัดมันออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าวัดผลงานผลลัพธ์ของมันออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาทำได้เท่านี้แปลว่าเขามีทักษะที่ระดับ2โอเคไหมครับ มันไม่ได้หมายถึงต้องได้ 50% เป๊ะๆเลยนะครับเอางี้ พนักงานบางคนทำผลงานได้ 80% หรือทำผลงานได้ 90% ยังสอนคนอื่นไม่ได้ก็ได้ระดับ3อยู่ดี แต่มันจะมีใครทำผลงานได้100ไหม ผมว่ามันคงจะน้อยเนาะ นะครับดังนั้นไอ้ตัวเลขเปอร์เซ็นต์เนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับตัวเลขเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ต้องไปใส่เลยนะครับไม่ต้องไปใส่เลย ใส่แค่สัญลักษณ์ รู้เลยไม่ต้องไปใส่ตัวเลขเปอร์เซ็นต์เนี่ยเห็นไหมครับด้านบนเนี่ย ในกรอบล้อมสีเขียวเนี่ย proficiency level เนี่ยไม่ต้องไปใส่ ไม่มีนัยยะสำคัญหรอก นะครับไม่ต้องไปใส่ โอเคนะครับ ดังนั้น กรอบกำหนดระดับทักษะเนี่ย serious นี่คือตัวอย่างขององค์กรแห่งหนึ่งนะครับ กรอบกำหนดระดับทักษะเนี่ย ผมแนะนำให้ท่านเขียนเป็นกระดาษ1ใบปักไว้ก่อน ที่ระดับ1ต้องทำแบบนี้ได้ที่ระดับ2ต้องทำแบบนี้ได้ที่ระดับ3ต้องทำแบบนี้ได้ระดับ4ต้องทำแบบนี้ได้ นะครับไปเขียนแบบนี้กำกับไว้ก็ได้ L1 L2 Level 3 Level 4ก็พอแต่ไม่ต้องไปเขียน 25% ไม่ต้องไปเขียน 50% ไม่ต้องไปเขียนไม่มีนัยยะ ถึง 75 อะไรต่างเลย นะครับไม่ต้องไปเขียน ขยายความนิดนึงนะครับ อาจารย์แต่มันเขียนมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ เอาจริงๆเลยนะไอ้ตัว25 50 75% เนี่ยมันคือตัวเลขแบ่ง quarter ทักษะเฉยๆก็นี่ไง 25% น่ะ1 quarter ไหมล่ะ 50% แบ่งเป็น2 quarter ไหมล่ะ quarter ละ 25% ใช่ป่ะ เพราะ1วงกลมมันคิดเป็น 100% ไง1 quarter มันก็ต้อง 25% จริงป่ะ1 quarter ก็เท่ากับระดับ1ใช่ไหม ความหมายของมันมีแค่นี้เอง